ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาเป็นทหารต้องรู้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ ไปดู สวัสดีครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ผมเองขอแนะนำตัวนะครับ ผมร้อยตรีสุริยัน แดนนรินทร์นะครับ หมวดแดนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเป็นพลทหารนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็เป็นพลทหารผลัด 1/65 ก็คือผลัดที่ 1 ปี 2565 เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ผมก็สังกัดอยู่ที่ค่ายอดิศรนะครับสระบุรี การเป็นพลทหารนั้นต้องเตรียมยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อผลัด 1 หรือผลัด 2 นะครับ ทุกคนชายไทยจะต้องไปคัดเกณฑ์ทหารอยู่แล้วอย่างที่ทราบกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือหัวใจครับเป็นอันดับแรก เพราะว่าเราต้องเตรียมใจไว้นะครับ บางคนอาจจะได้ใบดำก็ดีไป แต่ถ้าใบแดงคุณยุ่งล่ะครับ ที่ยุ่งนั้นก็คือว่าการที่เป็นพลทหารเริ่มใหม่การที่จะเข้าไปมันจะหนักตรงที่เราไม่รู้อะไรเลย เราเป็นคนแบบเหมือนไปตายเอาดาบหน้านะครับ ทุกคนเหมือนกับต้องจากบ้านจากพ่อจากแม่ไปจากลูกจากเมีย หลายคนก็